แกกล้าดียังไงมาทำกับฉันแบบนี้เนี่ย คุณเจ คุณเจ
ครับ มาแล้ว มาแล้ว ใครเนี่ยฮะ
คุณกล้าดียังไงคะ เอาชื่อของฉันมาติดหน้าร้านของคุณแบบนี้
แล้วคุณน่ะ คุณหวานฮะ คุณเอาความกล้ามาจากไหน ถึงได้กล้ามาฉีกป้ายหน้าร้านผม
คุณไม่ละอายใจบ้างเลยใช่ไหม ที่เอาชื่อคนอื่นมาติดหน้าร้านแบบเนี้ย คุณรู้บ้างไหมว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย ฉันสามารถฟ้องร้องคุณได้เลยนะ
ว้าว เอากฎหมายมาอ้างซะด้วยสิ คนแบบคุณเนี่ยนะฮะ ถึงได้กล้าพูดเต็มปาก ว่าจะเอากฎหมายเนี่ยมาเล่นงานผม หึ คุณเนี่ยนะ เชิดเงินผมไปตั้งหลายเดือนไม่ยอมมาจ่าย แบบนี้มันไม่เรียกว่าผิดหรือไง ผมก็แจ้งได้เหมือนกันนะ ว้าว ไม่มีเงินมาจ่ายหนี้ แต่ดันมีเงินซื้อรองเท้าคู่ใหม่ กระเป๋าแบรนด์เนม
อย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันนะ แล้วฉันก็บอกไว้ด้วย ว่าฉันไม่ได้อนุญาตให้คุณมาใช้ชื่อฉันติดหน้าร้านแบบนี้
ถ้างั้นคุณหวานก็จ่ายเงินผมมาสิ อย่ามายืนโก่งๆแบบนี้
ตอนแรกฉันก็จะจ่ายอยู่หรอก ฉันแค่ลืมเฉยๆอะ แต่พอฉันเห็นคุณทำกับฉันแบบนี้อะ ฉันขอบอกตรงนี้เลยนะ ว่าฉันไม่จ่าย
<laughs> ทุย ไม่จ่ายใช่ไหม ได้ ถ้าไม่จ่ายเนี่ย คราวหลังเนี่ย ผมจะปริ้นกระดาษติดชื่อคุณใหญ่กว่าเดิมเลย จะบอกให้
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อของฉัน
ก็แล้วแต่
อย่านะ ถ้าแกทำนะ แกจะได้รู้ว่าแกเล่นกับใครอยู่ โฮ้ย คุณตำรวจสุดหล่อ อยู่ตรงนี้นี่เองอะ ตามหาตั้งนาน ไม่เจอกันนานเลยนะคะเนี่ย
ผมก็อยู่แถวนี้ทุกวันนะครับคุณหวาน มีแต่คุณนั่นแหละ ตั้งแต่ยืมเงินผมไป 200 ก็หายไปเลย
แหม นั่นมันก็เรื่องของอดีตแล้วค่ะ นี่มันปัจจุบัน หัดอยู่กับปัจจุบันบ้างนะคะ อนาคตจะได้ดีอะ อุ๊ย เกือบลืมเลย ฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วยอะค่ะ
เรื่องอะไรครับ
ก็คุณเจ เถ้าแก่เจ้าของร้านชำนี่ไงคะ เขาเอาชื่อฉันไปติดหน้าร้าน แล้วก็ประจานว่าฉันน่ะเป็นคนขี้โกงอะ
คุณเจ อ๋อ คุณเจเขาเป็นคนนิสัยดีนะครับ เขาคงไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอกครับคุณหวาน
แต่เขาทำแล้วค่ะ คุณเองเป็นตำรวจอะ คุณก็น่าจะรู้ว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะคะ
มันก็จริง แต่คุณแน่ใจนะครับ ว่าคุณไม่ได้ทำแบบที่เขาประจานอ่ะ
โอ๊ย ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะคะคุณตำรวจ ถ้าฉันทำแบบนั้นจริงๆอะฉันจะมายืนเดือดร้อนอะไรตรงนี้ล่ะคะ คุณต้องช่วยฉันนะคะ
ถ้าคุณแน่ใจว่าคุณไม่ทำแบบนั้น คุณเจเขาก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับคุณแน่นอน เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณเจให้
ขอบคุณนะคะ คุณตำรวจ คุณเนี่ย ทั้งหล่อทั้งใจดีอ่ะ
ขอบคุณครับ
คุณเจ ฉันบอกคุณแล้วไง ว่าไม่ให้เอาชื่อของฉันอะมาติดที่หน้าร้านของคุณอีก
ผมก็บอกคุณไปแล้วเหมือนกันว่าถ้าคุณยังไม่จ่ายหนี้ผมเนี่ย ผมจะไม่ยอมดึงป้ายออก และจะทำให้มันใหญ่เรื่อยขึ้นเรื่อยๆด้วย
แต่การที่คุณทำแบบนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณถูกจับได้นะ
คุณตำรวจยอด คุณตำรวจขี้เก๊ก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมได้รับร้องทุกข์มาจากคุณหวาน เรื่องการกระทำของคุณ
แล้วยังไงล่ะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจจะจ่ายหนี้แทนคุณหวานเขาอย่างนั้นเหรอ ได้นะ
ไม่มีใครใช้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าในที่เนี้ย ไม่มีใครเป็นหนี้แกทั้งนั้น
คุณไงคุณหวาน ติดหนี้ผม ติดมาหลายเดือนแล้วด้วย
คุณเจ คุณมีหลักฐานหรือเปล่าครับ
หลักฐานเหรอ คือหลักฐาน คือว่า หลายเดือนก่อน กล้องวงจรปิดในร้านมันเสียน่ะ แต่ว่าตอนนี้ใช้การได้แล้ว แต่เธอก็ไม่ได้มาที่นี่หลายเดือนแล้วด้วยดังนั้น ผม ไม่มีหลักฐาน
ไม่มี เห็นไหมล่ะ คุณตำรวจคะ ฉันจะบอกความจริงให้คุณก็ได้นะ คือที่จริงอ่ะ คุณเจเขาแอบชอบฉันนะคะ แต่ว่าฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันไม่ได้ชอบเขา เขาก็เลยหาเรื่องมากลั่นแกล้งฉันสารพัดโดยการเอาชื่อของฉันมาติดแบบเนี้ย
ผมเนี่ยนะชอบคุณ <laughs> เป็นไปไม่ได้ อย่าไปเชื่อเขานะครับ ผมไม่เคยคิดจะชอบเขาแม้แต่ครั้งเดียว และไม่เคยคิดจะชอบด้วย
คุณเจครับ ถ้าคุณไม่มีหลักฐานเนี่ย ก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ รบกวนช่วยเอาป้ายออกด้วยครับ
ไม่ ผมจะไม่เอาป้ายออกจนกว่าเธอจะจ่ายหนี้ผม เธอโกงผมจริงๆนะคุณตำรวจขี้ตานะ ถ้าไม่เชื่อเลยผม
แกไม่ได้ยินที่คุณตำรวจเขาสั่งหรือไง หรือว่าหูของแกนี่มันหนวก
ไม่คุณตำรวจไม่
พี่เจคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาขัดจังหวะค่ะ แต่ว่าช่วยจัดรายการตามนี้หน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ขอไข่เพิ่ม2 ฟองด้วยนะคะพี่เจ
ไข่สองฟอง ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่จัดให้นะ
คุณตำรวจพี่ยอดคะ เมื่อวานต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยมิวจับโจรนะคะ ถ้าไม่ได้พี่ยอดสุดหล่อ มิวคงแย่แน่เลย
เพื่อน้องมิวอ่ะ พี่ทำได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะพี่ยอด
คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจ
ครับ
นี่คุณลืมไปแล้วหรือไงว่าฉันยืนอยู่ตรงนี้ ช่วยไปบอกคุณเจด้วยนะคะว่าให้เอาป้ายชื่อของฉันออกด้วย คนเดินผ่านไปผ่านมาฉันเสียหายหมดแล้ว
อุ๊ย แถวนี้มีคนขี้โกงด้วยเหรอคะ
เด็กนี่ ระวังปากแกไว้ด้วยนะ ใครขี้โกง
ก็มันเขียนไว้ที่ป้ายอะค่ะพี่ค่ะ
พอแล้วครับทุกคน หนูมิวจ๊ะ ทำไมหนูมิวถึงพูดกับพี่หวานเขาแบบนั้นล่ะจ๊ะ
ก็มันจริงนี่คะพี่ยอด ใครๆแถวนี้เขาก็รู้กันหมดอะว่าพี่หวานเขาติดหนี้แม่มิว ไหนจะค่าเสื้อผ้าค่ากระเป๋า นี่ก็นานแล้วด้วยนะคะที่เขาไม่คืนนะคะ อีกอย่างมิวก็เห็นด้วยที่พี่เจเขาติดป้ายนะคะ ประจานอะดีแล้ว
คุณตำรวจคะอย่าไปเชื่อมันนะคะ เธอกับแม่เธอก็แค่อิจฉาฉันน่ะก็เลยสร้างเรื่องราวมาปลุกปั่นคนอื่นไปเรื่อยอะค่ะ
คือ
น้องมิวจ๋า นี่จ้ะ ตามสั่ง ส่วนนี้ก็ ไข่สองฟอง
ขอบคุณนะคะพี่เจ
ส่วนเรื่องเงินเนี่ย ไม่เป็นไรนะ พี่ให้ฟรี
ขอบคุณนะคะ งั้นมิวขอตัวก่อนนะคะ
เป็นเด็กดีนะ
ไปก่อนนะคะ พี่ตำรวจสุดหล่อ อุ๊ย แล้วระวังคนขี้โกงด้วยนะคะ
เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ นี่แกทำอะไรของแกนะฮะ
เจอตัวสักทีนะหามาตั้งนานแล้ว
คุณตำรวจคะ ช่วยจัดการอะไรสักอย่างที มันขโมยกระเป๋าของฉันไปเนี่ย
ฉันเนี่ยนะขโมยเธออะไรขโมยของฉันไปติดหนี้นี่ไป4 เดือนแล้วจ่ายหรือยังไหนจะกระเป๋านี่อีกคิดว่าฉันลืมไหมไงฮะ
คุณตำรวจฉันบอกว่าให้จัดการมันไงคะ
ผมบอกคุณตำรวจแล้วไงครับ ว่ายายนี่เนี่ยมันเที่ยวยืมเงินเขาไปทั่วติดเงินเขาไปทั่วตั้งหลายเดือนก็ไม่ใช้คืนผมบอกไปตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่เชื่อผมเป็นไงล่ะเจ้าทุกข์เขาเต็มหนี้เลยเนี่ย
คุณหวานครับ ช่วยอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยครับ
เดี๋ยวฉันมีเงินอ่ะฉันมาคืนแกเองแหละ ส่วนในกระเป๋าเนี่ยเอาไปเลยนะเห็นสวยเลย ไปดีกว่าเดี๋ยวไปทำเล็บไม่ทัน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับ ช่วยไปให้ปากคำกับผมที่โรงพักด้วยครับ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่
ปล่อยนะ
เธอนี่มันหน้าด้านจริงเลย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณเจ ผมไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ ขอตัวนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตราบใดที่เธอยังไม่คืนเงินผมเนี่ย ผมจะไม่ดึงป้ายหน้าร้านนี้ออกเป็นอันขาดแถมจะทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับผม ไป
ผมต้องขอบคุณคุณเหมียวจริงๆนะครับที่เข้ามาช่วยผมไว้อะถ้าไม่อย่างนั้นผมคงเคลียร์เรื่องนี้ไม่จบแน่ๆเลยอะ
ต่อไปคงจะเชื่อใจใครง่ายๆไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ผมก็เหมือนกันเลยครับ สมัยนี้คนแบบนี้อยู่ในสังคมเยอะ ต้องระวังไว้หน่อย